แล้วก็เล่นซ่อนหาในไชน่าทาวน์ เฮ้ย ผม รีบซ่อนเข้า คือมันยังไง มีใครช่วยอธิบายไหมครับ เออ นี่ไง เออ เนี่ยมันเนียนที่สุด ผมบอกเลยว่าเนียนสุด เฮ้ย อะไรอะ่ะ มันคืออะไร คือหันหันมาใกล้เราแล้วเหรอ สมบัติของปีศาจ อันนี้คือที่เราทำหน้าจออยู่อย่างนี้นะครับ เพราะว่าเรากำลังปลอมตัวนะครับ ให้ hunter ไม่หาหาเราไม่เจอเออแม่งลอกกูแหละกูไม่หนีด้วย กูกำลังคนอันนี้อยู่มึงจะตีมันก็ตีกูไปเลย <laughs> โยนเกมนะใครใครรู้จักตัวละครโยนเกมอย่างผมอะ <laughs> มึงรู้ได้ยังไงวะ จริงมันรู้มันรู้ได้ยังไงว่าผมอยู่ตรงนั้นวะ ตัวแปลกๆเยอะแฮะ ใช่เฮ้ยผมต้องไปดูเพื่อนๆรีวิว นี่ไงเขากำลังหนีแบบหน้าตาตื่น เชื่อไหมถ้า map เนี้ยให้ผมเล่นเป็น hunter นะ ผมไม่มีทางหาเจอหรอก <laughs> เฮ้ย ตู้เดินได้ <laughs> ดูดิตู้เดินเกอิชากับอะไรนะครับ น้องกระจกเนาะ โอ้ my god เรียบร้อยครับ ผมชอบไชน่าทาวน์จังเลย สวยๆเนาะ โอ้ สวัสดีวิญญาณดวงที่สอง <laughs> ผมไปด้วย <laughs> นี่นี่ตายไปกี่คนแล้วสามคนแล้วนะ เหลือ เหลือใครบ้าง เหลือ เหลือคุณการ คุณการยังไม่ตาย เมืองนี้แหละผมชอบ เล่นแมงมุม อ๋อ ซึ่งเมืองนี้ครับเป็นเป็นครั้งแรกที่ผมมาอันนี้ผมพูดตรงๆนะ ผมไม่เคยมาไชน่าทาวน์คือเพื่อนอยู่ข้างบนเหรอ เอ้า ฮึเป็นหลอดไฟแต่ตั้งอยู่บนนี้ โอ้ my god นี่ไข่วะเนี่ย <laughs> โคตร advance ดูดิ เพื่อนเพื่อนดูดิ โคตรแบบ เฮ้ย คือคือต้นไม้เนี่ยมัน
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
มันควรจะขึ้นไปได้ไหม
เดี๋ยวกูมา
จริงๆฮันฮันเก่งแค่ไหนแม่งก็หาไม่เจอหรอก <laughs> เฮ้ยโดนให้ตุบตับอ้าวเรียบร้อย เฮ้ยคุณการยังไม่ตายวะอะไรวะ คุณการจะเล่นเก่งทุกเกมไม่ได้นะครับ ผมไม่ให้เก่งทุกเกมโหคนต้องจำเก่งๆเนาะใช่ไหมหรือว่ามันจะมีระบบช่วยครับ ไม่งั้นมันจะมาเจอผมเลยไม่ได้หรอก ผมว่านะวิอะไรอะหลบหลีกเอ้ยนี่ไงเจอเพื่อนหนึ่งเออเฮือ